ก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากร้าน ddeedshop ด้วยนะ มีกด game pass รับฟาร์ม เอ เอฟ เค และสัตว์เลี้ยงสุดโหดสุดตึง ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย คลิปนี้ผมไม่ได้มาปลูกผักนะครับ ผมแค่จะมาเล่าในมุมของผมแล้วกันที่ผมได้ไปเจอมาในหลายๆโซเชียลนะครับว่าอีเวนต์นี้มันค่อนข้างที่จะไปในเชิงแง่ลบของ Grow a Garden นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่เล่นมานานเนาะก็มีความคิดอะไรแบบนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะอธิบายในมุมของผมแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง คือผมจะบอกว่าไอ้ข้างหลังที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นอีเวนท์ที่เป็นอีเวนท์ที่ Grow a Garden ทำมาเป็น part สามใช่ไหมของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับแล้วก็เขาได้ทำการ add เมล็ดเมล็ดหนึ่งขึ้นมานะครับนั่นก็คือเมล็ดนี้นะก็คือเป็นเมล็ดซีวีเลสสไปอะไรสักอย่างนะครับก็คือ Limited Stock นะครับก็ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมัน Limited แต่ทำไมมันถึงมีปุ่มนี้สัตว์เลี้ยงผมบังมันมีมัน limited จริงนะครับแต่ว่าทำไมถึงต้องมีปุ่ม skip ในการทำด้วยอ่ะสมมุติว่าถ้าผมนั้นอยากได้เมล็ดเจ้านี่ผมจะต้องทำการสุ่มอ่าไม่ใช่สุ่มหาพืชที่มันต้องการมาใส่ในนี้นะครับเห็นไหมในนี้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 ให้หมดนะครับแล้วมันจะรวมกันมาเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะเอาสิ่งสิ่งนี้ให้เรานั่นก็คือเมล็ดอันนี้นะครับแล้วทำไมถึงมีปุ่ม skip คือปุ่มโอเครู้เรื่องนะครับถ้าใครที่จะ skip ก็อยู่ที่ สองพัน Robux นะแต่ก่อนหน้านี้เหมือนจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มั้งแต่ว่าผมไม่ได้อัดนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีหลายช่องทำแล้วผมเลยไม่ได้อัดนะครับก่อนหน้านี้จะเหลือประมาณไม่ใช่ก่อนหน้านี้เออก่อนหน้านี้จะเป็น สี่ร้อย กว่า Robux นะสี่ร้อยเกือบห้าร้อย Robux นะครับในการ skip รอบหนึ่งนะตอนนี้ก็เป็น สองพัน Robux แล้วนะครับแล้วเมล็ดนี้นะครับอ่าผมจะเปิดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้อ่าทุกคนดูบรรทัดนี้ก็คือเขาได้ทำการปรับจาก สองหมื่นห้าพัน กลายเป็น ห้าหมื่น นะครับ สองหมื่นห้าพัน กลายเป็น ห้าหมื่น ก็เพราะว่าเม็ดนี้นะครับมันเขาได้บอกไว้ว่ามัน limited เฉพาะต้องใช้คำว่าเฉพาะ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 ชั่วโมงนั้นๆดีกว่าก็คือตอนเนี้ยตรงนี้ก็คือเป็น Harvest Reaper Reva Revenge Event เออนั่นแหละนะครับก็คือเดี๋ยวพอตรงนี้มันหมดไปนะครับก็คือหมายถึงกิจกรรมตรงนี้มันหมดไปมันก็จะไปเป็นต้นไม้กับแม่มดใช่ไหมแล้วพอต้นไม้กับแม่มดไปไอ้ตรงนี้ก็จะวนกลับมาอีกรอบนึงนะครับแล้วก็จะหมื่นหมื่นห้าเหมือนเราเอ้ยมันก็จะมี ห้าหมื่น ให้เราประมาณนั้นนะครับ ห้าหมื่น เม็ดให้ให้ทุกคนรีบไปทำนะเพื่อที่จะได้รับเมล็ดนั้นมานะอ่ะเมล็ดนี้นะครับก็คือผมได้มันมาตอนที่ไอ้เลขตรงนี้เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับก็ตอนนั้นผมทำประมาณตอนเช้านะครับแล้วเขาเรียกว่าเมล็ดเนี่ยมันยังลดไม่เยอะใช้คำว่ายังลดไม่เยอะนะครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยคนเล่นเขาเหมือนว่าจะน้อยหรือแบบว่าบางส่วนหรือว่าบางภูมิภาคเนี่ยก็ยังไม่เล่นกันนะครับหรือหลับหรือนอนอยู่แล้วไม่ตื่นไม่รู้แต่ผมนั้นเล่นนะตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันก็ยังทันถึงแม้ว่าคำว่า limited ของมันเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยแม่งมารอบเดียว สองห หมื่นห้าพัน ทุกคนที่เล่น Grow a Garden จะมีแค่ สองหมื่นห้าพัน คนที่ได้ไม่ใช่นะครับ limited ของมันก็คือมันเป็นการเชิงแข่งขันซะมากกว่านะครับใช้คำนี้นะเพราะว่าถ้าเราอยากได้เมล็ดนี้ไวเราก็แค่แข่งกันนะเราก็แค่แข่งกันเพื่อที่ว่าจะเพื่อที่ว่าเราจะได้เมล็ดนี้มาปลูกนะครับในส่วนตอนนั้นที่เป็น สี่ร้อย กว่า Robux ที่ให้ skip เนี่ยก็คือต้องขอบอกว่าเขาทำเพราะว่ามันเร็วมาก ผมจำได้ว่าตอนที่อีเวนต์อัปเดตตอนนั้นผมอยู่กับพี่ฟี่ด้วยนะครับก็ทำกันนะบอกเลยนะครับว่าไม่ทัน ผมกับพี่เขาทำกันสองคนบอกเลยนะครับว่ายังไงไม่ทันแน่นอน ก็คือจาก สองหมื่นห้าพัน ตรงเนี้ยมันลดไปเร็วมากนะครับก็บอกเลยไม่ทันจนผมต้องมาทำนอกรอบทำคนเดียวนะครับส่งหมดนี่เลยคนเดียว โดยที่ว่ามันกำหนดแค่ สองหมื่นห้าพัน คนต่อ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 รอบต่อรอบนี้นะ สองหมื่นห้าพัน คนซึ่งผมได้มันมาแล้วนะครับก็ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยนะครับเพราะยังไงยังไงมันก็ต้องวนกลับมาในชั่วโมงต่อต่อไปต่อต่อไปนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าเมล็ดนี้มันไม่ได้ limited อย่างที่ทุกคนคิดไว้นะครับแต่มัน limited ในเฉพาะเวลานั้นเห็นไหม limited time reward ก็คือ limited เฉพาะเวลานั้นเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้อีเวนต์ตรงนี้มันเปลี่ยนไปเป็นต้นไม้กับแม่มดเดี๋ยวอีกสองชั่วโมงสามชั่วโมงมันก็กลับมาเป็นเจ้า Reaper ตรงนี้แล้วเราก็มาส่งเพื่อรับเม็ดคือยังไงเราก็ได้อยู่แล้วแบบถ้าเราขยันเล่นหรือเราเราทำคนเดียวน่ะเราเราได้แน่นอนเพราะดูจากของที่มันให้เราส่งดูดิเห็นไหม มันมีแต่รู้สึกว่ามีแต่ง่ายๆกว่านะเพราะว่าที่เขาปรับมาเนี่ยคือก่อนหน้านี้ของผมเนี่ยมันมีให้ส่งเห็ดแบบนี้ทุกคนที่ต้องติดสถานะ Bloodlich กับแวมซึ่งตอนนั้นผมทำแล้วแบบมันยากมากทุกคน อันนี้คือเขาปรับมาให้ติดสถานะเดียวอย่างเช่น Bloodlich กับ Spooky ซึ่งสองสถานะนี้หาง่ายมากโดยการใช้หมีผีกับ Hex Serpent หรือกระปะนะสำหรับสถานะ Bloodlich นะส่วน Spooky ใช้เป็นหมีผีนะครับซึ่งมันทำง่ายมากและอีกอย่างหนึ่งนะครับเมล็ดนี้มันมันไม่ได้โกงอย่างที่แบบว่าคนอื่นเขาคิดนะ มันมันก็แค่แบบเป็นเมล็ดธรรมดาที่เขาทำมาเพื่อให้มาอยู่ในการแข่งขัน หรือแบบว่าให้เราสนุกกับอีเวนท์ที่เขาจัดมาเฉยๆนะครับมันไม่ได้แบบว่าทำมาเพื่อให้เราเติมแบบ skip ข้ามสำหรับคนมีตังอะไรประมาณนี้นะมันไม่ใช่นะครับคือมันแค่เฉพาะเวลานั้นเดี๋ยวเราลองกลับมาดูที่ร้าน seed stock นะครับอุ้ย bamboo ส่วน seed stock นะครับส่วนอันนี้อันนี้นี่ limited จริงๆ limited ที่ว่า เจ็ด วันแล้วแม่งยังไม่เข้าสต็อกเลยจนอัปเดตนั้นได้เขาได้เขาได้ทำการแจกไปแล้วหนึ่งอันนะครับผมมี สอง เม็ดละตามจริงมันเหมือนว่ามันจะมี สามถึงสี่ เม็ดด้วยซ้ำแต่ว่าผมไม่ทันบางวันนะครับแล้วก็มีอัปเดตเขาแจก หนึ่ง เม็ดนะที่เขาแจก หนึ่ง เม็ดเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมัน limited นะครับใช้คำว่าเฉพาะเทศกาลพอเทศกาลนี้มามันก็เอาเข้าพอเทศกาลนี้ไปมันก็ออกเหมือน summer ใช่ไหมที่เขาจะเปลี่ยนสต็อกนี้ให้เป็นผลไม้หน้าร้อนพอหมด summer มันก็เปลี่ยนกลับมาเป็นผลไม้ธรรมดาที่เราได้เห็นอยู่ทุกวันนี้เห็นไหมก็บอกได้เลยนะครับว่าอันเนี้ยมันยัง rare กว่าเลยนะผมมองว่ามันยังรู้สึกว่า มัน limited กว่าไอ้ตรงกลาง map นั้นอีกนะครับ สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่ผมไปได้ยินมาว่าบางอย่างมันมันเกินตัวไปสำหรับอีเวนต์นี้นะ หรือว่าเออมันผิดหวัง คือเอาจริงอ่ะเขาปรับมา ห้าหมื่นเนี่ยถือว่าดีแล้วนะครับ เพราะว่าเขาอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ได้แบบว่าเล่นกับได้เล่นกับมันนะ ได้เล่นกับมันแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้จับมันมากขึ้นนะครับ เอาจริงคือมันมันไม่ใช่ข้อเสียด้วยซ้ำคือเขาไม่ได้หิวเงิน หรือแบบว่าเขาไม่ได้แบบว่าต้องการ Robux นะ เพราะดูจากตรงนี้เนี่ย คือเขาปรับมา ห้าหมื่น แล้วตรงนี้ปรับ Robux เยอะขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้ สี่ร้อยเนี่ยคือผมยอมรับว่าใครมีก็กดได้ แต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้แล้วนะครับ เห็นไหม มันยังลดอยู่ก็แสดงว่ามีคนทำอยู่นะครับ คือเนี่ยที่ดูคนเขาเข้ามากันเพื่อที่จะเล่นอันนี้นะครับ เพื่อที่จะได้เมล็ดไอ้ไอ้ไอ้เมล็ดเนี้ยไอ้ spice spice เนี่ยไอ้เมล็ดนี้เพื่อที่จะมาปลูกกันนะ เอาจริงกับผมสามารถทำได้อีกรอบหนึ่งเลยนะทุกคนอ่าไหนๆก็ไหนแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับว่ามันยากไหมนะสำหรับผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ คือการเล่นของมันเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีตัวเลขนี้เป็นการกดดัน ถ้าตัวเลขนี้เหลือประมาณหลักร้อยเมื่อไหร่เนี่ยเราจะกดดัน แต่ถ้าตัวเลขยังอยู่ที่ สี่หมื่น หลักหมื่นอะไรพวกนี้เราไม่ต้องไปกดดันนะครับ เราก็แค่ทำชิวๆเลย อย่างเช่นเออเรามาเดินดูนะครับว่ามันต้องการอะไร ซึ่งผลไม้ที่มันต้องการเนี่ยเราหาได้หมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่ยากเลยยกเว้นอันนี้นะครับ ไอ้ต้นนี้หาจากไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปของพี่ผมให้ละกันเนาะเอาไปดูนะครับว่ามันหายังไงนะ ส่วนที่เหลือนี่คือหาได้หมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าอะไรง่าย อย่างเช่นสตรอเบอรี่เห็นไหมเราก็นับไปเลยหนึ่ง สอง สามเนี่ยเดินวนรอบหนึ่งและใช้สตรอเบอรี่สามอันใช่ไหมเราก็แค่ไปเก็บสตรอเบอรี่มาสามอันอย่างนี้หนึ่ง สอง สามนะครับก็คือผมได้ทำการปลูกทิ้งไว้แล้วแหละนะนี่เราก็เดินเอามาส่งเห็นไหมส่ง ถึงแม้ว่าตรงนี้มันจะมีปุ่ม skip ใช่ไหมตรงไอ้แท่นไฟนี้แต่ว่ามันก็ไม่คุ้มหรอกนะปลูกผลไม้อย่างง่ายนะครับเก้าสิบเก้า Robux เราต้องเราไม่ต้องไปใช้ก็ได้นะต่อมานะครับเป็นซอมบี้นะครับเป็นแขนซอมบี้ซึ่งผมก็มีแหละแต่ว่าถัดไปเป็นอย่างอื่นก่อนอย่างเช่นแอปเปิลนะแอปเปิลต้นหนึ่งก็ให้หลายผลนะอ่ะแอปเปิลหนึ่งอัน แอปเปิลสองอันแค่นี้เองนะครับเราก็แค่ไปเดินที่ต้นแอปเปิลแล้วเราก็เก็บมาหนึ่ง สองอันใช้ตะเกียงอีเวนต์ warp มาตรงกลางแล้วเราก็เดินมาที่ตรงที่มันใส่แอปเปิล ปั๊บเข้าไปแล้วตรงนี้เป็นมะเขือเทศเราก็นับไปเลยมีหนึ่งอันเดิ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 นมีสองอันมีสามอันอ่าเราก็กลับไปที่สวนนะครับเราก็มาที่ต้นต้นต้นมะเขือเทศเราก็เก็บไปเลยสามอันนะครับอ่าสองอันนะครับแล้วก็ตรงนี้เอ๊ะตรงไหนวะ อ่าตรงนี้ตรงนี้มับเขาให้โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นแครอทแล้วกันเนาะแครอทนี่ง่ายสุดเลยนะครับมีหนึ่งอันใช่ไหมแล้วก็เออมีอันเดียวนะครับเราก็แค่ไปเก็บแครอทมาเราก็เอาแครอทที่มันต้องการเนี่ยมาใส่ปรึบไปนะครับแล้วเราก็มาเดินดูว่าเราขาดอะไรเห็นไหมทุกคนดูดิผมเริ่มทำจาก สี่หมื่นสี่พัน ก็เหลือ สี่หมื่นสองพัน มันไม่ได้ยากมันไม่ได้แบบกดดันหรือแบบว่ามันไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้นอะคือผมทำชิวๆก็ทำได้นะเห็นไหมอันนี้รู้สึกว่าข้าวโพดจะเยอะใช่ไหมเราก็นับข้าวโพดมีหนึ่ง สอง สามอันนี้ติดสถานะไม่ต้องนับสี่อันนี้ไม่ได้อ่ามีสามอันที่ไม่ติดสถานะใช่ไหมเราก็ปลูกข้าวโพดสามอันไปเป็นหนึ่งนะอ่าอันนี้ไม่ติดบาลิสก็ส่งไปอันนี้ก็ส่งไปข้าวโพดอีกหนึ่งอันอีกสองอันมันจะมียากอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือตรงนี้นะครับทุกคน Spooky กับ กับ Bloodlist ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูเออส่วนนี้ผมไม่น่ามีอะไรแล้ว ไม่น่ามี ต้นไม้ผีอ่ะเดี๋ยวเราดูต้นไม้ผีก่อนต้นไม้ผีก็จะมีหนึ่งอันสองอันแค่นี้เราก็ไปเก็บต้นไม้ผีมานะครับปรึบแล้วเหมือนจะมีไอ้นี่ด้วยใช่ไหมไอ้ต้นวิปวิป flower ติด spooky ซึ่งผมมีนะ เดี๋ยวผมจะพาไปทำให้มันติดสถานะที่หลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขอส่งให้ทุกคนได้ดูก่อนแล้วกันนะเพื่อไม่แบบเสียเวลาเสียขั้นตอนนะนี่เห็นไหมเราก็ส่งไปนะครับต้นไม้ผีแล้วก็ส่งไปแค่ไอ้องุ่นติด spooky นี่เราก็วางไม่ใช่เราวางสิเราเก็บเราเก็บแล้วเราก็มาใส่ตรงเอ้ยเดี๋ยวมันบิดติด bloodlist นี่หว่าชิบหายละเอ้าอันนี้ก็ติด bloodlist นี่เอาส่งไปเลย jack o'lantern อ่าส่วนนี้ผมไม่น่ามีแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนโอเคส่วนนี้ก็มีครบอยู่น่าจะมีครบแหละอันนี้คือผมไม่ได้รีบเลยนะทุกคนรวมกับตัดต่อแล้วคือแบบมันก็ยังอยู่ที่สี่หมื่นนะเห็นไหมเขาเรียกว่าอะไรนะในสิบนาทีเนี่ยจะหายไปหนึ่งหมื่นใช่ไหมก็ตีไปว่าห้าสิบนาทีเนี่ยก็ใกล้หมด ใช้คำพูดนั้นดีกว่านะครับสิบนาทีห้าสิบนาทีก็คือใกล้หมดแต่ตอนนี้ยังไม่หมดเลยนะครับนี่พอเราสับพอผมมาสวนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะดูเลยอ่าบลูเบอร์รี่เบนบลูเบอร์รี่หนึ่งอันสองอันสามอันอ่ะสามอันนะครับผมก็มาที่สวนผมแล้วก็เก็บ อันนี้เลยหนึ่งอันสองอันเอออีกอันนี้ไม่โตขนาดผมยังไม่ใช้สัตว์เลี้ยงเลยทุกคนเห็นไหมคือแบบว่าผมเล่นแบบไม่ต้องมีสัตว์เลี้ยงเทพๆเลยนะมันชิลมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมรดน้ำเออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอามันมาส่งแล้วมันก็จะทำการรวมกันเป็นหนึ่ง ปรื๊ด ให้เมล็ดเรา แล้วมันก็จะให้เราทำใหม่เรื่อยๆนี่แหละครับมันผมมองว่ามันไม่ได้แบบ limited ขนาดนั้นนะคือเห็นไหมทุกครั้งที่มันให้เราทำใหม่มันก็แบบมีแต่อันง่ายๆเหมือนเดิมนะมันจะมีผลไม้ที่เราไม่เคยปลูกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลย มันไม่มีสองสถานะรวมกันแล้วอย่างเช่นแวมกับ Bloodlist นะเห็นไหมคือมันไม่ต้องมีแล้วนะครับเพราะว่าเขาอัปเดตมาคือแบบให้มันเล่นง่ายขึ้น แถมเพิ่มจำนวนมาเพราะว่ามันทำง่ายจนแบบว่าคนมันอาจจะทำเร็วกันหมดเร็วจนผู้เล่นสายฟรีบางคนไม่สามารถที่จะทำทันนะอันนี้คือเขาทำถูกแล้วนะครับไม่ใช่เป็นการทำเพื่อหิว Robux หรือแบบว่าทำเพื่อให้มันแบบอะไรแต่ว่าจริงๆรอบสองมันก็ไม่ได้แล้วแหละนะครับ <laughs> แต่รอบสองที่ได้ก็จะเป็นของรางวัลพวกนี้แต่ว่าตรงนี้มันต้องยอมรับว่าในการมาหนึ่งครั้งของ Ripper จะได้หนึ่งเม็ด นะครับก็ถ้าเราอยากได้เม็ดที่สามเราก็แค่รอให้กิจกรรมนี้มันหมดไป แล้วมันก็สับมาเป็นต้นไม้พอต้นไม้สับมาเป็น Ripper เราก็มาทำ นะครับพอเราทำปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะได้เมล็ดแค่นั้นนะครับ ก็ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมนี้ที่หลายๆ คนมองว่ามัน pay to win หรือมันแบบว่ามันมันเป็นแบบเอ่ออีเวนท์ที่ทำให้ Grow a Garden มัน มันพลิกผันพลิกผันหรือแบบ ที่หลายๆ คนคิดกันสำหรับผมมันไม่ใช่นะครับผมได้มาพิสูจน์ให้ทุกคนดูแล้วนะ ก็คือมันก็ถูกของเขาแหละที่เขาทำมานะครับเขาใส่ใจผู้เล่นจริงๆนะสองหมื่นห้าเนี่ยบางคนนี่ส่งสามอันแม่งหมดแล้วนะครับเขาปรับมาให้ห้าหมื่นแถมทำง่ายอีกนะครับบอกเลยนะครับว่าเขาทำถูกแล้วเป็นคลิปที่ไม่รู้ว่าจะโดนดราม่าหรือเปล่าหรือจะโดนด่าหรือโดนอะไรหรือเปล่านะทุกคนแต่สำหรับคนที่รัก Grow a Garden เหมือนผมตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็จะทำ Grow a Garden ต่อไปทุกคนมาแล้วเอาไปเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย